ปาฏิหาริย์แห่งพญานาคกับหลวงปู่คำคะนิง
หลวงปู่คำคะนิงจุลมณีแห่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี คือพระผู้มุ่งสู่พระนิพพานโดยแท้ ท่านเป็นพระสายกรรมฐาน ผู้ถือศีลบริสุทธิ์ ดำรงชีวิตเรียบง่าย สันโดษ และเปี่ยมด้วยเมตตา พลังบุญแห่งท่านเข้มขลัง จนผู้คนต่างเลื่อมใสศรัทธา เมื่อครั้งหนึ่ง หลวงปู่ได้ยินคำเล่าลือถึงถ้ำมืด ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งโขง ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นทางเข้าสู่เมืองลับแล และใต้ถ้ำนั้นคือนครบาดาลของพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ ท่านจึงตั้งใจเข้าสำรวจด้วยใจสงบ เพื่อพิสูจน์ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ภายในถ้ำท่านเข้าสมาธิ และเห็นนิมิตเป็นทางผ่านลับใต้หินจระเข้ และเมื่อคลานเข้าไปตามทางนั้น ก็พบอุโมงค์แก้วมืดลึกลับ ทันใดนั้น พญานาคใหญ่โต ในตาสีมรกตก็ปรากฏตรงหน้า แผ่รังสีศักดิ์สิทธิ์ จนแสงเทียนในมือหลวงปู่สั่นระริก หลวงปู่มิได้หวาดกลัว ท่านกล่าวด้วยสัจจะแห่งใจว่า อาตมาไม่ได้มาหวังทรัพย์สมบัติใด ขอเพียงมาชมความศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองท่านเท่านั้น เมื่อสิ้นเสียง พญานาคก็โน้มศีรษะลง เป็นการแสดงความเคารพและเชื้อเชิญให้ตามเข้าไป หลวงปู่จึงก้าวตามเข้าไปในอุโมงค์ พื้นผนังและเพดานหิน กลับเปล่งแสงระยิบระยับ ราวกับแก้วพันดวง จนเห็นแม่น้ำไหลอยู่เหนือศีรษะ นั่นคือทางใต้แม่น้ำโขง เมืองบาดาลที่แท้จริง เมื่อข้ามน้ำไปถึงอีกฟาก หลวงปู่พบรอยเท้ามนุษย์แต่ไร้ผู้คน แล้วจิตของท่านรู้เอง โดยไม่ต้องมีใครบอกว่า นี่คือเขตแดนเมืองพญานาค เบื้องหน้าคือวิมานแก้วทองคำ เจดีย์ทองทั้งองค์ พระพุทธรูปทองคำเรียงรายเป็นแถว มีแสงมณีเรืองรองทั่วสรรพสิ่ง กลิ่นบุญอบอวลอยู่ทุกอณู กลางพระมหาเจดีย์ทองคำ หลวงปู่ได้กราบลงด้วยความปีติ น้ำตาไหล เพราะได้เห็นแดนทิพย์ที่มีอยู่จริง โลกของพญานาคที่ดำรงอยู่คู่สัจธรรม หลวงปู่ท่านกล่าวว่า พญานาคนั้นมีจริง เป็นผู้มีศีล มีธรรม รักษาพระศาสนา อยู่ในมิติทิพย์ที่ผู้คนทั่วไปไม่อาจเห็นด้วยตาเนื้อ แต่ผู้มีจิตบริสุทธิ์เท่านั้น จึงจะเข้าถึงได้